สวัสดีจ้า ยิ่งลุย ชาแนล มื้อนี้มาพบกับยิ่งลุย ชาแนลเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะมากิน
กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง มีผักเส้นนำ <laughs> มีผักตำ
เด็ดๆ เลย
ตำบักหุ่ง ผัดเส้น แล้วก็ผักนี่อิหยังวะ ชื่อหยัง
ผักไอ้ตังโอบ้านเฮาจ้ะ แต่มันใหญ่
แล้วก็แครอท แล้วก็
ลงมือเลยเนาะ
แล้วก็มะระ แล้วก็ผักอิหยังบ่รู้ นี่ก็ผักอิหยัง ผักกระเฉดน้ำ ถั่วพู
ถั่วพู
ไป
บ่บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้อง ลงมือเลยเนาะ ขออนุญาตใส่มือจ้ะ
มีทั้งเส้นใหญ่เส้นน้อย
เขามีแนวกับแกล้มเนาะ
แล้วก็มีไก่
บ่แม่นไก่ ไก่ย่วง
นี่เป็นไก่ย่วง เนี่ย มะระ มะระกินแล้วขมไหม
ขมมาก ยังเลยมากิน แต่ว่าแม่ซื้อมา
อ้าย
สามสี่หมากนี่ 60 บาทจ้ะ
มันไทย
แม่น 2 เหรียญ
ตำบักหุ่งกับเผ็ดโพด
ใส่มือลูก
นี่แผ่นนี้
อันนี้มากมาก มากคือหยังจ้ะ
ไป มาชิมกันเลยว่ามันสิเป็นจั่งใด
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ แซ่บปะ
แซ่บ เส้นดีดกับเส้นดีดดีใส่ตา
กรอบคัก ซื้อมาแล้วก็มาล้างมา บ่ได้แช่น้ำเกลือเด้จ้ะ เพราะเป็นคนกินขมได้ ล้างเลยใส่ตู้เย็น แช่เย็นไว้ กรอบ อร่อย อร่อย อร่อย
เฮาก็กินนำเปียก
มื้อนี้พายิ่งลุยเฮ็ดคลิป บ่อยากให้กินมื้อวันธรรมดา มื้อนี้เป็นวันศุกร์ มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียน ย้านยิ่งลุยไปท้องเสียโรงเรียน
ยากเลย
เคยมี แม่ทอดไข่ให้กิน มันกินข้าวบูดนั่นแหละ ไข่ท้องเสีย
เผ็ด เผ็ด
กินกับแกล้มหลายๆ ผักหลายๆ
ผักอันนี้ก็แซ่บๆ มันสิยำกรอบๆ
คือบ่น้ำจิ้มมากินนำ
ตัวข่า ข่ามันสุกแล้วมันจะบ่อร่อย
ข่ากรรไกรลั่น เคยไปจัดฟัน แล้วหมอดึงข้างเดียว ก็เลย เวลามัน ยำอีหยังแข็งๆ มันเคลื่อน มันจะลั่นปุ๊บ แล้วมันก็จะดังแก๊กแก๊กแก๊กในหู
เออ แม่น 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 เฮาเคยเป็นเลย แล้วเฮาก็เดียดหูมันสิแก๊กแก๊กแก๊กฮะ
จัดบ่แล้ว ได้เดือนกว่าๆ ก็ถอดออก มันกินข้าวบ่แซ่บ แซ่บ
แสบปาก มื้อนี้ลมแฮงแฮง
Mommy want tissue.
แสบปาก อุ้ย บ่ไหวแล้ว
มื้อนี้ฝนตกรินเกือบจะเบิดมื้อจ้ะ ลมแฮง สิเปลี่ยนอันเป็นเข้าฤดูฝนแล้ว
กินนม นมแอปเปิ้ล
สิพากันกินข้าวแล้วแลงเลย ไปตักเอาใหม่ไป อันนี้แนวคีบ ไปตักเอาอยู่ ไปตักมาใส่ถ้วยเจ้าของไป
ตักเอาเส้นกัน
ผัดเส้น
Now.
ค่ะ แซ่บบ่
ทุกคน เห็นต้นคริสต์มาสข้างหลังอยู่บ่ นั่นน่ะ ต้นไม้อะ
ที่เขาใกล้วันคริสต์มาสแล้ว
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งตอนจบคลิป โอเค ยิ่งลุย ชาแนล ขอตัวลาไปก่อน ไปก่อน สวัสดีจ้า